พลเมืองแบบที่มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ชุมชน สังคม
บ่อยครับ มาทุกวันเลยครับ
บ่อยค่ะ
บ่อยค่ะ
บ่อยค่ะ มาเกือบทุกวัน
มาบ่อยครับ มาทุกวันเลยที่มีเหลือ
เจอบ่อยๆก็คือปัญหาการแยกขยะค่ะ
ขยะค่อนข้างเยอะครับ มันทำให้แบบเขาไม่แยกขยะกัน
ก็จะมีเรื่องขยะก็เยอะอยู่ค่ะ
รู้สึกว่าแบบหลาย ๆ ครั้งที่มาเวลาที่แบบนั่งตามที่นั่งตามสแตนอะไรอย่างงี้จะเห็นขยะอยู่ตามที่ในอินดี้บ่อย ๆ เลยอะค่ะ
อ๋อ แล้วก็พบว่าแบบถังขยะก็แบบว่าขยะเต็มอะไรเงี้ยค่ะ ขยะล้นถังขยะค่ะ
มันไม่มีถังให้แยกอะครับ มันเป็นถังเดี่ยวเลย
ค่ะ ถ้าถ้ามีถังให้แยกก็คงก็แยกช่วยได้ค่ะก็ก็แยกค่ะ
ไม่ได้ค่อยได้แยกครับ
แยกค่ะ
ก็บางทีก็แยกครับ แต่ปัญหาหลักๆ คือขยะในมอสินไม่มีการแบ่งขยะที่เป็นประเภทที่แบ่งเป็นชัดเจนครับ ซึ่งทำให้การการแบ่งขยะเลยจึงเป็นเรื่องยากมากในการที่ทิ้งขยะครับ
ด้วยเหตุนี้สาเหตุของการจัดตั้งโครงการก็คือเรื่องของขยะ ทางโครงการจึงได้กำหนดวัตถุประสงค์และดำเนินการตามเป้าหมาย ทางโครงการจึงจัดตั้งทำถังขยะเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาในเรื่องของขยะ เพื่อให้ผู้ใช้บริการตระหนักถึงการคัดแยกประเภทของขยะ โดยมีการติดป้าย แยกประเภทอย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้ใช้บริการมีความเข้าใจได้ง่าย และสะดวกต่อการคัดแยกประเภทของขยะนั่นเอง
ว่าของรางวัลมีเยอะมาก แล้วก็จะถูกใจทุกคนแน่นอนใครมีขยะในมือนะคะ สามารถนำมาร่วม
นอกจากนี้โครงการยังมีการรณรงค์และให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกประเภทของขยะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายในการดำเนินโครงการตั้งเป้าหมายไว้ ห้าสิบ ท่าน แต่จากการดำเนินโครงการนั้น มีผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก นับว่าเป็นการบรรลุเป้าหมายของโครงการเป็นอย่างมาก เพราะได้รับการตอบกลับจากผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก ผลตอบรับในด้านการประชาสัมพันธ์แบบออนไลน์ ก็ได้รับผลตอบรับดีมากจากการประชาสัมพันธ์ ในการวัดผลและประเมินจากแบบสอบถาม ได้รับการตอบกลับการประเมินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ ท่าน ซึ่งเกินจากเป้าหมายที่ทางโครงการได้ตั้งไว้ และการประเมินส่วนมาก หนึ่งร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบให้มีการจัดกิจกรรมในรูปแบบนี้ ชอบให้จัดกิจกรรมรณรงค์และให้ความรู้ซึ่งเป็นผลตอบรับที่ดี อีกทั้งยังสร้างความตระหนักในเชิงนามธรรมให้แก่ผู้ใช้บริการภายในบริเวณตลาดนัดอินดี้อีกด้วย
ก็คือดีเห็นมีถังขยะตั้งตรงนี้ด้วยมีใบให้ความรู้ต่างๆก็
ตอนนั้นนะคือวงที่ ที่ที่รู้จักแบบ เออเหมือนเขาขึ้นมาประจำด้วยแล้วเหมือนแบบเขา service
ดีตรงที่ว่าเราได้รู้ว่าแยกขยะยังไงก็
ลูกค้าดีอะนักร้องอะเออแล้วแบบคน
เป็นประโยชน์ที่ดีค่ะ
ทำให้สามารถแยกได้สะดวกค่ะ ทำให้พื้นที่บริเวณถังขยะสะอาดขึ้น
การแบ่งแยกขยะชัดเจนขึ้น คือมันจะมีบอกประเภทอยู่แล้วว่าเออประเภทเนี้ยทิ้งอันนี้ประเภทนี้ทิ้งอันนี้ประเภทนี้ทิ้งอันนี้
ก็ทำให้เรามีความอยากแยกขยะมากขึ้น และทำให้ง่ายและสะดวกต่อการแยกขยะ
เนี้ยก็คือแบบดีมากเหมือนแบบคนเดินผ่านไปมาก็เหมือนแบบได้มีใบความรู้ด้วยแล้วเหมือนได้รู้ว่าตั้งตรงเนี้ยเหมือนแบบได้แยกขยะได้ดีขึ้น
จากผลการติดตามผู้ใช้บริการภายในตลาดนัดอินดี้ พบว่าผู้คนตระหนักถึงการคัดแยกขยะมากขึ้น และจากการสังเกตการณ์ผู้ใช้บริการก็คัดแยกประเภทของขยะมากขึ้น ซึ่งบรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการตามที่ได้วางแผนไว้ นอกจากนี้ทางโครงการ สาม อาร์ เพื่อชาวศิลปากร ยังขอความร่วมมือทางสโมสรคณะศึกษาศาสตร์ และคณะอักษรศาสตร์ ดำเนินการต่อยอดเกี่ยวกับการคัดแยกประเภทของขยะต่อไปอีกด้วย เพราะการคัดแยกขยะเริ่มได้ที่ตัวเรา